ครับ
ลองเลยลองเลยวง
รีวิวบรรยากาศหน้าร้านหน่อย นี่บังหมัดผู้หลักผู้ใหญ่พื้นที่หาดใหญ่มาใช้บริการดูทับทิมบ่อท่าเรือ
ลอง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 ใส่ลองใส่ที่ลองใส่
ตัวบ่อท่าเรือ พลอยชมพูเกรดคุณภาพสูง
กับวงนี้
แรกๆตอนเริ่มต้นเนี่ยเราดูตัวนี้กัน แต่ผมลองเทียบให้ดูว่าพลอยในท้องตลาดเนี่ย
วงนี
พลอยชมพูที่โดดเด่นที่ดังก็จะมีบ่อกินี
้กับวงนูน วงนูนได้พักพิวแล้ว
แต่ตัวบ่อท่าเรือเนี่ยสีมันจะสดกว่าคุณภาพมันสูงกว่าเพราะมันเป็นบ่อ
แต่ว่าเมื่อกี้อันนี้เราหยิบมาไหมใช่ไหม
ใช
เก่าอ่า
เออ่อันอันนู้นเนี่ยไปว่านะ
นี่บรรยากาศหน้าร้าน อ่า
กับวงนี
รู้จักที่ร้านมาจากไหนบ้าง
้
เออน้อง
น้องชาย
น้องชายแนะนำมากครับ
น้องชายแนะนำมา
กับพอที่แล้วเนี่ยการในเพื่อคุณสุวรรณนี่กับผมมาตลอดนะผมอยู่ตรงนู้นราชการกลับมามาตลอดกับน้องชายกับอ่าทำน้องน้องชายน้องพายเพราะว่าเนี่ยอ่ารู้จักร้านข้าวถุงไหมใช่ไหม
อ่า อ่าร้านต่อถุงไหมร้านต่อถุงไหม
อ่า อ่าพอถึงก็คือการจำได้อยู่เยื้องๆกับร้านหม้อสั้นแล้วก็อยู่ติดกับร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ลองข้อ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 ตรงนี้
อ่า
อ่าก็ก็ก็
อ่าลองเทียบดู
ก็คิดว่าเอ๊ะร้านนี้ก็ขายอะไรขายอะไรที่คือผ่านสายตาแล้ว
ลองตามมาดูสักที เออ เพื่อนเพื่อนสมาชิกอย่าแปลกใจนะครับ งานหลักเนี่ยผมขายบรรจุภัณฑ์อยู่ในตลาดสดขายส่งขายปลีก แล้วก็คนทั่วไปก็รู้จักกันเรื่องร้านต่อถุง นี้ก็มีแหวนอยู่ในร้านได้รู้จักกัน สุดท้ายบางหมัดตัดสินใจเลือกตัวแอฟริกาบ่อท่าเรือนะครับ บรรยากาศยามเย็นให้เพื่อนสมาชิกได้
มันไหนนะ อืม
ออกไปเลยอามัดมูละอามัดมูละ
ดูหน่อยนึง อ่า
อามัดหมูละนะครับ
อ่
เอ
อ่า
อ
า
ก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ
ได้ครับ
อ่าพี่น้องเรา
ทักทายสวัสดีบรรยากาศหน้าร้านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้แล้ว